เลยไม่ค่อยเห็นประกายเพชรครับ
หินโคตรเพชร
มีน้ำหยดลงมา
หินโคตรเพชร หินโคตรเพชรห้ามจับ น้ำหยดลงมาตลอด
ตรงนี้นะครับเรียกว่าสร้อยอโดนาถครับ
สวยมากสวยมาก
เป็นแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
โอ
เขาลือ้กันมาว่าเคยมีพญานาคเข้าไปนอนในนี้ครับ
โอ้โห
เช้านี้ทำบุญมากันหรือยัง
ฮะ
เช้านี้ทำบุญมากันหรือยังครับ
ทำมาแล้ว
ตรงนี้นะครับเรียกว่าประตูบาปครับ คนมีบุญเข้าได้ คนมีบาปเข้าไม่ได้ครับ
อ๋อ
เข้าได้เอียงตัวได้นิดเดียวนะครับ
ประตู หลวงพ่อนี่บุญเยอะนี่ <laughs> คนผอมอย่างนี้
สาธุค่ะผ่านเข้าไปแล้วเลย ทำบุญมาแล้วค่ะ
หายเลย
ตรงนี้นะครับเรียกว่ารัตนวิไลครับ
โอ้
หรือเรียกว่าช้างสามตัวอยู่ด้วยกันครับ
โอ้ สวยสวยสวย
เป็นสามสิ่งที่สวยงามครับ
โอ้โห ไม่ผิดหวังที่เข้ามา
ครั้งแรกเหมือนกันไม่เคย
<laughs> ไม่ผิดหวังที่เข้ามาครั้งแรก ในถ้ำผาไทย
โอ้โห